ส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะ ชมรมกุ้งสงขลาค่ะ มีการจัดอบรมการทำจุลินทรีย์ 4 ชนิดค่ะ พร้อมทั้งเป็นการรวมตัวเกษตรกรรายย่อยในอำเภอระโนดนะคะ แลกเปลี่ยนองค์กรความรู้ค่ะ การปรับตัวให้อยู่รอดในช่วงหน้าร้อนค่ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ มาเข้าร่วมอบรม แล้วก็รับชมการสาธิตการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์รำข้าว จุลินทรีย์น้ำแดง รวมไปถึงความรู้ในการขยายจุลินทรีย์ปม2ที่ถูกต้อง โดยมีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสงขลา รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มาร่วมกันให้ความรู้แก่เกษตรกรที่ บริเวณ ศูนย์ประชุมค่ะ เป็น ที่ประชุมนะคะ ศูนย์พักพิง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ด้านนายสถาพรพ่วงพีรองประธานชมรมกุ้งสงขลาก็เปิดเผยนะคะว่า ราคากุ้งที่พ่อค้าคนกลางมารับซื้อจากปากบ่อค่ะ ต่ำลงกว่าทุกปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลา อาจจะเพราะด้วยคุณภาพของกุ้งที่ไม่ตรงตามที่ผู้รับซื้อต้องการ อีกทั้งสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ส่งผลทำให้การเลี้ยงกุ้งประสบปัญหากุ้งโตช้า ทำให้การเกษตรต้องมีการปรับตัวค่ะ ซึ่งการรวมตัวกันในครั้งนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการปรับตัวให้อยู่รอดในช่วงหน้าแล้ง โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะทำจุลินทรีย์ในการเลี้ยงกุ้ง เพื่อเป็นการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มคุณภาพในการให้ผลผลิตค่ะ
ราคากุ้งตอนนี้นะครับ ราคาช่วงนี้ ต่ำมากใช้คำว่าต่ำมากเลยเพราะว่า ต่ำกว่าต้นทุนด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ พื้นที่สงขลาเนี่ย น่าจะต่ำกว่าจังหวัดอื่นด้วยครับวันนี้ที่ชมรมสงขลา จัดอบรมเกี่ยวกับจุลินทรีย์ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าต้องการจะลดต้นทุนนะครับเพราะว่าเราใช้จุลินทรีย์ในการ เลี้ยงในช่วยในการเลี้ยงเนี่ย เป็นจุลินทรีย์ที่หาได้ในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้น เช่นปมหรือว่าพวกหน่อกล้วยหรือพวกอะไรพวกนี้ ชาวบ้านเขาก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็มาปรับปรุงใช้ในการเลี้ยงกุ้งได้ครับผมส่วนการแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยทางชมรมมองว่า พอเราเลี้ยงกุ้งแนวจุลินทรีย์เนี่ย มันจะปลอดสารเคมี การที่จะต่อยอดในเรื่องที่ว่า กุ้งราคาต่ำเพราะว่ามีสารเคมีอะไรเนี่ยมันน่าจะหมดไปนะครับผมผู้บริโภคก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะบริโภคกุ้ง
ขณะที่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับก็ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวครับว่าช่วงนี้ราคากุ้งเนี่ยตกต่ำลงมากนะครับส่งผลให้เกษตรกรบางรายเนี่ยเลิกเลี้ยงกุ้งไปแล้วนะครับแต่ว่าแบกภาระเนี่ยลดรับต้นทุนเนี่ยไม่ไหวนะครับเกิดจากการตั้งคำถามนะครับว่าในหมู่ผู้เลี้ยงกุ้งนะครับว่าทำไมราคากุ้งที่เห็นในตลาดทั่วไปเนี่ยยังคงสูงอยู่แต่ว่าเกษตรกรเนี่ยยังคงขาดทุนนั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อค้าคนกลางนะครับได้มีการกดราคา ในการรับซื้อจากปากบ่อเนี่ยราคาต่ำเกินไปหรือไม่ครับ จึงอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ขอให้ได้เข้ามาดูแลตรวจสอบ และกำหนดราคากลางที่เป็นธรรมครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของเกษตรกรเองเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวนะครับ หาวิธีการในการลดต้นทุน และก็พยุงเนี่ยให้อยู่รอดไปในช่วงของฤดูกาลนี้ครับ
แต่ว่า ราคาก็ผมก็ดูในตารางที่เขาส่งมาให้ในชมรมกุ้งกัน ดูแล้วก็มันตกไปมาก เพราะว่า พอจะคิดว่าการผลิตการลงทุนไม่ว่าอะไรวัตถุดิบอาหารก็แพง ที่ใช้ทุกอย่างค่าไฟค่าอะไรก็มันก็ ขึ้นทุกอย่าง แต่ราคากุ้งมันต่ำลง ครับช่วยเหลือก็ถ้าทำได้ก็พยุงราคาขึ้นนะฮะอย่างน้อยก็ ช่วยเหลือเกษตรกรพยุงราคาอย่างน้อยพยุงราคาขึ้นไปเพราะว่าราคาปกติช่วงนี้มันอยู่ไม่ได้แต่ในภาพรวมอยู่ไม่ได้ ครับ
ราคาคงถูกตึงอาหารอย่างเท่าเดิมซึ่งเพราะว่ามันต้องจ่ายหลายสิ่งอ่ะตึงมันต้อง ถ้าว่าเป็นไปได้คืออยากให้ช่วยราคาขึ้น สักนิดก่อนพออย่างไม่ได้กับทุกคนพอได้อยู่ได้ ว่า ถ้าว่าฝากไปถึงรัฐบาลได้ก็คืออยากฝากไปว่าให้ช่วยราคากุ้งให้ขึ้นสักนิดอย่างไม่ได้ก็พอได้ราคาเห็นดูกับ คนที่ก็เลี้ยงกุ้งถึงเวลาขาดทุนเขาก็ขาดทุนกันหลายๆบาทถึงแต่พอเลี้ยงได้แล้วมาไม่มีราคาถึงแต่เลี้ยงได้แล้วราคาขึ้นสักนิดนั้นคือเป็นการดีที่สุดเลย
ก็ถือว่าเห็นใจเกษตรกรนะในการที่ผลผลิตราคากุ้งเนี่ยตกต่ำเพราะเขาบอกว่า
ค่ะ
ราคาทั้งต้นทุนทั้งการผลิตต่างๆเนี่ยขึ้นราคา แต่ว่าทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะเนี่ยก็เข้าไปอบรมในเรื่องของการทำปุ๋ย เพื่อเป็นการลดต้นทุนให้ความรู้สำหรับเกษตรกรด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งด้วยนะครับ
ต้นทุน อืม